โอ้ไม่มีลูกส่วนมากจะใส่น้ำตาล
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอขนมโบราณนะคะ
ฮะ
ขนมโบราณของสงขลา
อ๋อไม่มีไม่มีก็จะใส่หมดนี่เนี่ยมาใหม่เนี่ย
กะหลอจี๊
อันใหญ่ๆอันใหญ่ๆเลย
ป้าบอกว่าป้าขายตรงไหนนะคะ
อ่าทุกอย่างยี่สิบบาทค่ะตรงไอ้ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
อ่าตรงตรงแถวไอ้นั่นน่ะโกอ้วนน่ะบทมากุเตะอ่ะ
อ๋อ
อ่าอยู่แถวนั้นค่ะ
อืม อ๋อแกบอกว่าแกขายอยู่ตรง ร้านก๋วยจั๊บป้าปานีนะคะทุกคน
อ่าทุกอย่างยี่สิบบาทมันมีป้ายร้านใหญ่ๆหัวมุมอ่ะ
อ่า อ๋อไปขายตรงหัวมุมเหรอคะ
ค่ะเดี๋ยวจะไปจอดเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณสิบโมง
ขายช่วงเช้าสิบโมงจนถึงกี่โมงนะคะ
สิบโมงถึงบ่ายโมงค่ะ
อ๋อสิบโมงจนถึงบ่ายโมง
บ่ายโมงก็หมดแล้วลูกขายแค่วันสองโลสองโล
อืมหากินยากอยู่ค่ะ
ใช่หากินยาก
หากินยากหากินยากเผื่อมีคนอยากกินนี่คือแป้งเขาเป็นสีอย่างนี้เหรอคะ
ใช่อันนี้แป้งผสมฟักทองไอ้ใบเตย
ใบเตย
อันนี้แป้งธรรมดาโบราณ
อ๋อมีสองสี
พี่สาม
อ๋ออันนี้คือฟักทองเหรอคะ
จ้าฟักทอง
น้องก็ซื้อของ
ถูกไหม
อืม
ไม่ใช่ไม่ได้ดันมายี่สิบบาทแล้วสงสารแม่ค้าว่าอร่อยมาก
นี่ค่ะทุกคน มีสีเหลืองนะฟักทองแล้วสีขาวแล้วก็สีเขียวใบเตยนะป้าบอกนะอันนี้ป้าทำเองเลยนะคะทุกคนแป้งเมื่อกี้ที่ dada ใส่ให้ดูเป็นแป้งสดอะค่ะ นี่แล้วก็มาคลุกแบบนี้
มีงาขาวงาดำ
อืม ใครที่อยู่ใครที่อยู่หาดใหญ่เดี๋ยว
ถั่วคั่ว
dada ค่อยปักปักหมุดไว้ให้นะคะว่าพิกัดป้าขายตรงไหนป้าขายกี่โมงนะคะตรงนั้น
ขายสิบโมงถึงบ่ายโมง
ป้าจะมาขายสิบโมงถึงบ่ายโมงนะคะเดี๋ยว dada ค่อยปักพิกัดไว้ให้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีขนมพวกเนี้ย
ตรงกันข้ามก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะ
อืม
เย็นตาโฟไอ้อันนั้นน่ะร้านนี้นั่นน่ะร้านร้านจานใหญ่จานเล็กนั่นแหละตรงกันข้ามกันเลย
อ๋อ ฝั่งเดียวกับป้าปานีเหรอคะ
ฝั่งเดียวกัน
อ๋อ
แถวเดียวกันเลย
เราไปกินก๋วยจั๊บอยู่ อืม
ไปทานดูอร่อยมากเลยลูกเดี๋ยว
นี่ทุกคน ป้ามาให้หนูก่อน
เดี๋ยวยัง
<laughs> อ่ะยังไม่เสร็จไม่ต้องใส่ถุง
อ๋อ
หนูจะกินที่ร้านเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวหก
เขาบอกว่าโกหก <laughs> อันนี้ทุกคนมันจะคล้ายกับขนมอย่างหนึ่งคือขนมบอกนะที่ถนนนางงามสงขลาเราว่ามันคล้ายกันนะแต่ว่ารสชาติมันไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน
เดี๋ยวลองให้เดี๋ยวให้ดูนะ
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
นี่นี่นี่
อืม อ่ะ
อ่าเนี่ยทุกคน แต่ว่าขนมบอกเขาจะเป็นกลมๆนะ
อันนี้อย่างเดียว อันนี้นะ สองอย่าง
อืม
ไม่ได้อะไรอีก สองอย่าง อ๋อสองอย่าง